สวัสดีครับ ผมปลั๊ก เอ บี Premium Motor นะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมากับเจ้ารถสปอร์ต roadster นะครับ มันคือ Mercedes-Benz SLK สองร้อย อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง รถปี สองพันสิบสี่ มือเดียววิ่ง หนึ่งแสน ราคาเราเปิดไว้ที่ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ออปชั่นและความน่าสนใจของเขามีตรงไหนบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยครับ ข้างๆผมนะครับ มันคือเจ้า Mercedes-Benz SLK สองร้อย นะครับ ตัวรถปี สองพันสิบสี่ รหัส อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง ก็เป็นรถสปอร์ตเปิดประทุนนะ ตัวรถเนี่ยสีเทาเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ออปชั่นของเขาที่น่าสนใจด้านหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับแบบ แอล อี ดี Projector เป็นไฟลูกแก้ว สอง ดวงนะ ลักษณะตรงนี้จะแตกต่างกันใน เอส แอล เค ตัวอื่นๆของ หนึ่งเจ็ดสอง ดูให้ดี ถ้าได้ลูกแก้ว สอง ดวงนี่ถือว่าเป็นโคมไฟที่ Full Option เลยนะครับ กลางวันเวลาเราเปิดสตาร์ทรถนะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ไม่ว่าจะเป็นส่วนบนของโคมไฟหน้าและก็ด้านล่างตรงนี้ติดพร้อมกันเลยนะครับ กระจังหน้าของเขานะครับ เป็นกระจังหน้าแบบใหญ่นะครับ ลักษณะเป็นโครเมียมนะครับ เส้นเดียวตรงยาวนะครับ ตัวโลโก้อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีดาวจมอยู่ตรงฝากระโปรงนะครับ ชุดแต่งของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดแต่งจากโรงงานเลยเป็น AMG ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้ากันชนหน้ากันชนท้ายคิ้วข้างเป็น AMG หมด และตัวกันชนหน้าของเขาก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้นนะครับ เรามาดูความน่าสนใจทางด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับอย่างที่บอกเป็น AMG จากโรงงาน เพราะฉะนั้นจะได้ล้อแม็กตรงรุ่นมาเลยนะครับ คือแม็กขอบ สิบแปด นะครับ เป็นแม็ก AMG ห้า ก้านแบบนี้ตรงรุ่นของ อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง นะ รัดด้วยยางสเปค สองสองห้า สี่สิบ นะครับ ขอบ สิบแปด ยางเนี่ยปี สิบแปด นะ ใครซีเรียสเปลี่ยนได้นะครับ หรือถ้าใครอยากจะใช้งานต่อเนี่ยสามารถใช้งานต่อได้สักพักระยะยาวๆเลยนะครับ ตัวแก้มข้างของเขานะครับก็มาพร้อมกับตัวโครเมียมแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีรอยถลอกนะ ตัวโครเมียมยังสวยและใสอยู่นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ในตัวเรียบร้อย ตามมาเรื่อยๆนะครับ คันนี้นะครับ ตัวกุญแจเป็นแบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตได้จากตรงนี้นะครับ เปิดรถล็อกรถนะครับ เพียงแต่สอดมือเข้าไปนะครับ ก็สะดวกสบาย ไหลมาเรื่อยๆ ไหลมาเรื่อยๆ มาถึงทางด้านของท้ายรถกันบ้างนะครับ ด้านท้ายของเจ้า SLK อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง คันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ SLK สองร้อย นะครับ โลโก้ของ Mercedes-Benz นะครับ อยู่ครบนะครับ ไฟเบรกดวงที่ สาม ติดครบทุกดวง ไฟท้ายของเขานะครับ ก็เป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยนะ ไฟท้าย ไฟเบรก ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลย ตัวกันชนท้ายเป็นกันชน AMG นะครับก็มีกะระยะให้ สี่ จุดนะครับพร้อมท่อคู่จากโรงงานออกทั้ง สอง ท่อนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังเปิดมาแล้วช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับเรารับประกันเรื่องตัวโครงสร้างอยู่แล้วนะรถของเราไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับแล้วก็ทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดนะครับจะมีในส่วนของถาดที่บังสัมภาระตรงนี้ถ้าเราจะใส่ของที่เพิ่มมากขึ้นก็ปิดมันไปซะแต่ถ้าเราอยากจะเปิดประทุนนะครับเราต้อง ดึงมาปิดอย่างนี้นะครับถึงจะเปิดประทุนได้อุปกรณ์ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่นะครับจากโรงงานอยู่ครบนะครับแล้วก็อะไหล่ต่างๆนะครับเครื่องไม้เครื่องมือแม่แรงนะครับอยู่ข้างล่างตัวยางอะไหล่ตรงนี้มาครบเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในของเจ้า เอส แอล เค ตัวนี้นะครับว่าภายใน มีความน่าสนใจขนาดไหนตามไปเลยครับ มาถึงด้านในตัวรถนะครับเริ่มจากแผงประตูก่อนนะครับแผงประตูนะครับก็จะมีในส่วนของคำสั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้ทั้งคู่หน้าเลยนะครับปลดล็อกล็อกรถ memory สามตำแหน่งนะครับกระจกเป็นแบบ auto เรียบร้อยนะครับพับกระจกมองข้างเปิดกระจกแล้วก็ปรับองศาได้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ scuff plate Mercedes-Benz อยู่ครบนะสวยใสมีรอยบ้างเล็กน้อยเนื่องจากเวลาขึ้นลงเนี่ยอาจจะมีเฉี่ยวกันบ้างรองทงรองเท้านะครับแล้วก็แผ่นเพลทของเขาจากโรงงานมาครบนะครับพอมานั่งข้างในแล้วนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ สาม ก้าน multifunction นะครับสั่งงานจากพวงมาลัยได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Audio นะครับบลูทูธนะครับรับสายวางสายโทรศัพท์จัดการได้หมดนะครับด้านหลังพวงมาลัยก็จะเป็นส่วนของ Paddle Shift นะครับคันนี้นะครับระบบเกียร์ของเขาเป็นเกียร์แบบเจ็ด speed ทำให้การขับขี่เนี่ยสนุกมากขึ้นนะครับด้วย Paddle Shift ตรงนี้นะครับด้านขวาของเขาไม่ว่าจะเป็น Push Start หรือว่าระบบการสั่งเปิดปิดไฟหน้านะครับก็มีระบบออโต้ให้เรียบร้อยนะครับช่องแอร์สี่ช่องเลยนะครับห้องผู้โดยสารนิดเดียวแค่นี้นะครับเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับด้านคอนโซลกลางของเขาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวิทยุเปิดปิดปุ่มไม่มีลอกล่อนนะถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มของ traction control นะครับระบบ eco ประหยัดน้ำมันแล้วก็ park sensor เปิดปิดได้เรียบร้อยนะครับระบบแอร์อย่างที่ว่านะครับแอร์เป็นแบบแอร์โซนเดียวเลยเพราะว่าห้องโดยสารมีแค่นี้เองสองที่นั่งนะครับก็ปรับองศาได้นะครับก็ความแรงพัดลมทำงานปกติเรียบร้อยนะหัวเกียร์ของเขานะครับสามารถเล่นเป็น Tiptronic ได้นะ shift up shift down ได้ที่หัวเกียร์นะครับโหมดการขับขี่ของเขาก็จะมี S E M ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการในการขับนะครับว่าอยากจะสนุกเร้าใจมากขึ้นก็ไปที่ M เลยเปลี่ยนเกียร์ได้เองตัวปุ่มฟังก์ชันนะครับใช้งานได้หมดนะครับมีวิทยุมี ซี ดี ยู เอส บี Bluetooth นะครับก็เพียงพอต่อการใช้งานนะฮะส่วนที่วางแก้วสองใบมีแค่ตรงนี้นะครับวางอย่างอื่นไม่ได้นะครับก็วางกุญแจไว้ก็ได้ตัวบังแดดของเขานะครับก็จะมาพร้อมไฟแต่งหน้านะครับติดหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือคนนั่งข้างเรียบร้อยนะครับตรงกลางข้างบนของคอนโซลเนี่ยจะมี option ของนาฬิกาจาก Mercedes มาให้ด้วยนะบางคันไม่มีบางคันมี ตอนที่จะไปเลือกดูก็ดูดีๆนะครับ ออปชันตรงนี้เป็นออปชันพิเศษนะครับ เสริม add-on มาตอนป้ายแดง ปุ่มตรงนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้มาพร้อมกับ เอส แอล เค อยู่แล้วนะครับ มันคือตัวปุ่มที่สามารถเปิดปิดนะครับหลังคาได้ นี่กดค้างอย่างนี้นะครับ ใช้เวลาเปิดปิดไม่นานนะฮะ นี่ เปิดเหม่งเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ เวลาเปิดเสร็จก็จะมีเสียงเตือนว่าโอเค เปิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาจะปิดก็เหมือนกันนะครับ ดันเข้าหาตัวนะครับ เวลาปิด ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง นะครับ คันนี้หลังคาเป็นแบบเปิดประทุนนะครับ เรารับประกันเรื่องน้ำเข้าน้ำซึมนะครับ ตัวหลังคาใช้งานปกติทุกอย่าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับของเจ้า เอส แอล เค สองร้อย คันนี้ดูบ้างว่าสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงตามไปเลยครับ เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้า เอส แอล เค สองร้อย อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง คันนี้ดูบ้างนะครับ ฝากระโปรงนะครับโช้คอัพฝากระโปรงเราเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ไม่มีล้าเลยใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างอย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคานบนคานล่างของเรารับประกันเรื่องชนหนักนะครับ จมน้ำตัดต่อนะครับ เราจัดการรับประกันให้เรียบร้อยนะครับ เม็ดอาร์ครอยดอทต่างๆนะครับ ลักษณะสวยใสนะครับ อยู่ครบทุกอย่างนะครับ สติกเกอร์มอกนะครับ ชี้ชัดว่าคันนี้ออกศูนย์ Mercedes-Benz Thailand แน่นอนนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ต่างๆนะครับ ที่จำเป็นต้องมีคันนี้อยู่ครบตำแหน่งนะครับ ท่อยางต่างๆนะครับ การทำงานของเครื่องยนต์นะครับ ระบบเกียร์นะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ เราผ่านการตรวจสอบโดย คิว ซี ของ เอ บี Premium Motor เรียบร้อยนะครับ รถพร้อมใช้ราคาพร้อมโดนแน่นอน ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับ อยากจะได้รถสปอร์ตเปิดประทุนนะครับ เอาไว้ขับเล่นๆหน้าหนาวนี้ครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ คันนี้มันคือ Mercedes-Benz เอส แอล เค สองร้อย รหัส อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ รถปี สองพันสิบสี่ เป็นรถมือเดียวออกศูนย์ Mercedes-Benz Thailand เลขไมล์ หนึ่งแสนถ้วนๆนะครับ ราคาเราเปิดเร้าใจ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 นะครับ ย้ำอีกครั้ง ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 และช่องทางของเพจของเรา เอ บี Premium Motor แล้วก็ฝากช่องของ YouTube ด้วย เอ บี Premium Motor นะครับ ก็เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อได้รับการอัปเดตนะครับ รถของเราอย่างทันท่วงที ใครที่สนใจจะมาดูรถที่เต็นท์ของเรา เราอยู่เส้นกาญจนาภิเษกครับ เลยสมาคมชาวปากใต้มาประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะ หรือใกล้ๆกับวงแหวนตลิ่งชันแค่นี้เองนะครับ มาไม่ถูกโทรหาได้นะครับ มาไม่เป็นก็โทรหาเลยนะครับ เอาว่า รถคันต่อไปที่ผมจะมานำเสนอหรือรีวิวนั้น จะเป็นอะไรคอยติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมฝากไว้กับเจ้า เอส แอล เค คันนี้ราคาโดนๆ ปีใหม่รถมือเดียวน่าสนใจมากใครสนใจรีบโทรมาเลย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.